ตอนนี้เราอยู่ที่สถานทูตไทยประจำกรุงย่างกุ้งนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาสถานกงสุลที่ย่างกุ้งประเทศเมียนมานะครับ เราก็เข้ามาเพื่อเอาสินค้าของเรามาให้ท่านอุปทูตดู เพื่อที่จะวิเคราะห์ว่า สินค้าของเราสามารถขายในประเทศเมียนมาได้ไหม เราก็แนะนำตัวและก็ท่านก็แนะนำตัวว่าท่านชื่ออะไร ส่วนพวกเราก็แนะนำสินค้าว่าเป็นสินค้าอะไรของแต่ละบุคคล ดูท่านก็เป็นกันเองมาก หลังจากนั้นเราก็มอบผลิตภัณฑ์ของพวกเราให้ท่านเอาไปลองใช้ สถานที่แห่งนี้ที่ประชาชนชาวไทยที่มีปัญหาในประเทศเมียนมาเข้ามาใช้บริการ แล้วก็ให้ความเป็นกันเองช่วยเหลือทุกๆอย่างนั่นแหละ หลังจากเสร็จภารกิจสถานทูตเราก็นั่งรถเดินทางต่อไป ที่ พระมหาเจดีย์ชเวดากอง
ตอนนี้เราถึงเจดีย์ชเวดากองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเวียนรอบเจดีย์แล้วก็อธิษฐานค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปกราบสักการะพระมหาเจดีย์ชเวดากร ขอพรด้านธุรกิจอย่างไรให้สำเร็จ เราสายมูล้วนๆเลยแหละ ลองดูความสวยงามและบรรยากาศยามเย็นของพระมหาเจดีย์ชเวดากองดูนะครับ ผมก็เดินวนรอบอยู่สองสามรอบนั่นแหละ เขาบอกว่าให้วนไปทางเดียวห้ามวนกลับด้วย ที่นี่ก่อนขึ้นมาสักการะเขาให้เปลี่ยนผ้าถุงถ้าเป็นผู้หญิงนะ ส่วนผู้ชายอย่างเราก็ใช้สโลงนั่นแหละ ดูแลแปลกตาดี ใส่ไม่เป็นด้วยนะ เราก็ม้วนๆขดๆไปอย่างนั้นแหละ เกือบหลุดอะหลายทีเลยล่ะ ผมมากราบครั้งนี้ก็มาขอพรพระมหาเจดีย์ชเวดากองนั่นแหละ
รอบนี้ผมโชคดีที่ได้มากราบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แต่รอบหน้าขออย่ามีปัญหาติดติดขัดขัดๆที่สนามบินอีกเลยนะครับ
ผมได้มากราบพระมหาเจดีย์ชเวดากองเป็นรอบที่สอง เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วที่ผ่านมานี้นี่เอง รู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม มีความสวยงาม มีความอลังการ สมแล้วที่เป็นเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองแห่งเมืองแห่งนี้ ย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา
คือเจดีย์ชเวดากองนะคะ ซึ่งก็เป็นเจดีย์ที่ชาวเมียนมานับถือแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก คือใครมาที่พม่าก็จะต้องมาสักการะแล้วก็อธิษฐานที่นี่
ลองชมความงามและบรรยากาศยามเย็นของที่แห่งนี้ มีความสวยงามตามท้องเรื่อง เราก็เดินไปเพื่อจะไปหาองค์พระประจำวันเกิดของเรา เดินเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเพราะใหญ่เหลือเกิน สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้คือความสะอาดและสีสดที่ไม่เคยจืดจางขององค์พระเจดีย์ทุกๆองค์เลย และแล้วคุณแม่ก็ได้เจอองค์พระประจำวันเกิดของคนเกิดวันพุธกลางคืน คุณแม่ก็รดน้ำขอพรจากท่าน แล้วเราก็ไปหาองค์พระประจำวันเกิดของผมอีก นั่นก็คือ วันพฤหัสบดี เราก็ขอพรส่งน้ำพระทุกๆองค์เลยที่เห็นเห็นนั่นน่ะ เราอ่ะเดินมาสองรอบแล้วนะ เพื่อหาพระประจำวันเกิดในการส่งน้ำพระนั่นไงสวยงามใช่ไหมล่ะ ลองดูบรรยากาศดีๆสิ และแล้ววันนี้เป็นวันอะไรก็ไม่รู้ เราสามารถเห็นท้องฟ้าสองสี แบ่งเส้นชัดเจนที่เจดีย์แห่งนี้ด้วยนะ น่าประหลาดจริงๆเลย สักพักกระจางหายเป็นท้องฟ้าสีฟ้าเหมือนกันหมด แล้วเราน่าจะโชคดีนะ โอมเพียง